ดีจ้าทุกคน และในวันนี้นะครับ เราก็จะมาทำคลิป Anime Warrior Simulator สอง ใน episode ที่ สอง กันนั่นเองแบบดูดัน และใน อี พี แรกนะครับผมยอดวิวเราได้รับกระแสตอบรับที่ค่อนข้างดีมากๆเลย อี พี นี้เราต้องจัดต่อนะครับ และขออภัยด้วยที่ลงคลิปช้านะครับ และก่อนที่จะไปเริ่มคลิปนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าผมเนี่ยได้ทำการอัปเกรดตัวละครอย่างโหดข้ามขั้นมากๆ ซึ่งเทคนิคมันแบบง่ายมากๆครับผมและการผจญภัยในคลิปนี้เราจะเติบโตไปมากน้อยแค่ไหนเนี่ยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งและเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันเลยครับผม Let's go เดี๋ยวผมจะแวะมาเติม game pass กันเลย ไปที่สินค้าและบริการเลื่อนหาบริการ gift game pass จากนั้นก็จะมีแบบมากมาย แต่วันนี้ Anime Warrior ทู เท่านั้น game pass ที่เราต้องการเติมของผมจะเติม Omega Lucky แล้วก็จะมีให้กรอกชื่อกับกรอกรหัสผ่าน ตัวนี้ขอเซ็นเซอร์ไว้นะครับอ๋อเลื่อนลงมาด้านล่างเว็บจะมีสอนวิธีการทำเมลแดงนะครับสาเหตุที่ต้องทำก็คือจะเข้า ไอ ดี ไป gift นะ ถ้าเกิดไม่ทำก็เข้าไป gift ไม่ได้นะครับเติมเสร็จแล้วค่อยเปลี่ยนรหัสผ่านกับผูกเมลเหมือนเดิมเพื่อความสบายใจนะเออช็อตนี้ผมลืมนะครับว่าตังค์ในเว็บผมไม่พอจึงต้องมาทำการสร้างซองนะใครที่สร้างซองไม่เป็นหน้าเติมเงินมีวิธีสร้างซองนะครับใส่โค้ดรับซองหนึ่งเท่านั้นจากนั้นคัดลอกลิงก์ที่เราสร้างเอาแปะในเว็บเติมเงินได้เลย หลังจากนั้นเราก็จะได้ point มาเดี๋ยวกลับไปสั่งซื้อใหม่นะครับกรอกแค่ช่องแรกเป็นชื่อ ช่องที่สองเป็นรหัสช่องอื่นไม่ต้องกรอกกดสั่งซื้อได้เลย ทีนี้เราก็รอคิวครับผมถ้าไม่สต็อกหมดเติมไวมากๆ ห้าถึงสามสิบ นาที กรณีคิวเยอะก็อาจจะนานกว่านั้น และตอนนี้คิวของผมก็ทำการกำลังเติมอยู่นะคะขณะนี้ จังหวะนี้ก็นั่งรอ game pass เข้า
เดี๋ยวเราจะกดเข้าไปดูในคิว gift item กันเลย
แค่นี้ก็เติมเสร็จแล้วง่ายมากๆ อันนี้ก็เริ่มต้นมาก็จะลงดันแดงเลยนะ ซึ่งผมก็ลงตั้งแต่ดันศูนย์ไปโผล่อีกทีดันสี่สิบสี่นะครับ รู้สึกว่าเริ่มมีความตึงมือและจึงพอก่อน ที่จริงเวลามันหมดนั่นแหละครับ อัลโหลกราบสวัสดีแบบ test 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 วันนี้คุณมาอยู่กับผมนะครับผมนายฟ้อนต์อุ้ยเห็นตัวละครไปเลยอะถอดแล้ว <laughs> แต่น่าจะไม่ทันนะครับคุณดูน่าจะเห็นตัวไปหมดแล้วเนาะซึ่งใน อี พี นี้เราก็มากับ อี พี ที่สองและผมอยากจะบอกว่าขอบคุณผู้ชมขอบคุณผู้ชมขอบคุณคุณผู้ชมมากๆเลยนะครับสำหรับกระแสตอบรับใน อี พี ที่หนึ่งดีเกินคาดเลยเว้ยตัวเลขคิดว่าแบบจะไม่ตาสละ ห้าพัน วิวสำหรับผมเนี่ยตอนนี้ก็เท่าไหร่นะ ห้าพันสองร้อย หรือ ห้าพันสามร้อย ผมไม่แน่ใจแต่ว่ามันดีมากๆเลยเราก็แบบมาจัดกันต่อเลย ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นซีรีส์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ไม่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนาะเพราะว่าเกมนี้เนี่ยจริงๆแล้วนะครับจะเก่งไม่เก่งเนี่ยมันอยู่ที่เวลาอย่างเดียวเลยครับถ้าเกิดเรามีเวลาให้มันอ่ะเราก็เก่งนะไม่ว่าจะเป็นสายฟรีสายเติมอ่ะแค่ต่างกันตรงที่ว่าสายฟรีเนี่ยจะใช้เวลาเยอะกว่าสายเติม ถ้าเราเล่นแบบว่าเราเราอย่าไปคิดแข่งกับใครครับแข่งกับตัวเองเล่นเอาสนุกอะยังไงมันก็อยู่ได้นะคะสำหรับเกมนี้บอกเลยว่าผมได้ทำการไป Evolution อัปเกรดตัวละครเว้ยผมแบบเหนือเมฆมากตอนนี้นะครับผมบอกเลยทุกคนจะต้องอึ้งในตัวละครของผมนะครับเราจะมาโชว์ตัวเลยนะครับผมหนึ่งสองสามมาที่ Warrior ตึ้งนะครับผมและผมก็มีตัวลับตัวเลขเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะเออซึ่งผมบอกเลยว่าไม่คิดว่าจะได้ อี พี ที่สองคือแบบมีตัวลับแล้วนะ ซึ่งน้องก็แบบว่าเท่มากๆแล้วก็ทำเจ็ดร้อย M นะครับเจ็ดร้อย M เอาเรื่อง อันนี้ก็จะเป็น stat ของผมรวมๆประมาณนี้นะครับ อ้อแล้วผมก็ได้รับคำแนะนำจากคุณผู้ชมมานะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องรีบปลดล็อกด่านขนาดนั้นนะซึ่งผมว่าผมเห็นด้วยมากๆเลยนะไม่จำเป็นต้องรีบเลยส่วนใครที่อยากได้ที่ขี่เท่ๆเฟี้ยวๆแบบนี้ก็นี่เลยนะครับมารับภารกิจที่ด่านแต่ละด่านนะเราก็จะได้ของแต่ละด่านให้เลือกจัดไซส์แบบนี้เลยจัดใช้จัดไซส์ what the fuck ลิ้นพลากันแล้ว ลิ้นพังกันเลย อ่ะส่วนตรงนี้ อี พี ที่แล้วผมก็บอกไปแล้วใช่ไหมในอ่าด่าน Magic Town นะทุกคนก็จะมีจุดที่เป็นอ่าจอยอัพดาวตัวละครนะแต่ถ้าเราใส่ shiny เข้าไปเนี่ยมันก็จะประหยัดเวลาได้มากยิ่งขึ้นอ่ะเดี๋ยวกลับมาเจอกันต่อเอาแหละเดี๋ยวผมจะมาทำการเล่าที่มาของตัวละครลับที่ได้มาก็คือผมจะพูดตรงๆเลยว่าผมเนี่ยขี้เกียจฟาร์มผมจะไม่ เอ เอฟ เค เลยถ้าดูจาก อี พี ที่หนึ่งอะน้อยมากๆแล้วก็ไม่ตั้งปุ่มตั้งอะไรนะตั้ง loop ตัวอะไรเนี่ยผมไม่ได้ทำเลยแต่ว่าทีเนี้ยพี่ชายทักมาพอดีว่าเออเล่นแบบนี้อยู่นะให้ฟาร์มให้เป้าผมก็เลยแบบโอเคเปิดไข่กับสุ่ม loop บอสไว้ให้ก็พอทีเนี้ยพอผมเติม game pass เสร็จนะจากที่ผมเติม game pass ไปที่เป็น Omega Lucky เปิดไปคืนเดียวตื่นมาได้เลยเป็นตัวลับมีดาวนี่แหละครับเป็นตัวแบกของทีมสุดๆไปเลยนะเพราะว่าตอนเนี้ยตัวอื่นๆ damage มันก็แบบเนี่ยสิบหกล้านเจ็ดสิบสอง ร้อยสี่ ห้าร้อยเดี๋ยวนะพี่ชายพี่ชายผมมันมันเอาไปเล่นนะคือตอนนี้ผมก็ตามไอดีตัวเองไม่ทันแล้วเหมือนกันโอเคทุกคน เอานะมีผู้ช่วยเราก็ต้องใช้ผู้ช่วยนะส่วนพี่ก็จะได้แบบนั่งตัดคลิปให้น้องๆดูอะไรอย่างงี้ไง ไม่ได้ให้ทำอะไรมากเลยแค่ loop ตัวไปแล้วก็ประเด็นคือไอ้ที่ใช้นี่นี่มันทำให้พี่ของมันเองคือแบบไอ้พี่ชายขอบคุณนะเว้ย เอาง่ายๆก็คือตอนเนี้ยผมไปไกลมากเว้ยเออตามทีละส่วนละกันนะมาส่วนการทำตัว shiny เนี่ยก็มาที่ด่านนี้นะครับทุกคนแล้วก็มานี่เลยตรงเครื่องตู้ทำ shiny นะสมมติว่าผมจะทำเอาไม้เนี่ยอ่ะมันก็จะใช้หินของด่านนั้นๆซึ่งหินของด่านนั้นๆก็จะได้รับจากการที่เราตีบอสของด่านนั้นๆนะครับซึ่งมันไม่ได้ drop ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเออแล้วก็ตัวละครต้องมีเอาไม้สามตัวด้วยนะครับถึงจะทำเป็นเอาไม้ shiny ได้ซึ่งมันเก่งมากๆนะครับแต่ว่าหินเนี่ยมันก็หายากอยู่นะถ้าเราแบบว่าเออไม่ได้มีเวลามากอะผมว่ากว่าจะได้ก็นานอยู่อะ เอ้ยน้ำยานี่ครับน้ำยาแบบว่าโอกาสได้ตัวลับเพิ่มขึ้นด้วยแต่ว่าเชื่อเถอะตัวลับเป็นเรื่องของดวงครับจะไม่ได้ยินเขาบอกมาว่าตัวลับนี่ใช้เวลาเป็นสิบวันในการหาเลยจริงไหมครับโอ้โหโคตรเหนื่อยถ้าเกิดอย่างนั้นอะ เริ่มจากตรงไหนผมไปไม่เป็นเลยเนี่ยโอเคเดี๋ยวผมไปทำภารกิจเก็บด่านดีกว่าก็จะมาเก็บตกยานพาหนะซะหน่อย confirm รับภารกิจไป alligator ยี่สิบตัวโอ้โห chill ตึกเสียงเกมเงียบขอเปิดเสียงเกมสักทีเออมันจะได้แบบไม่เงียบเหงา อ๋อเออเรายังไม่มี artifact ดีๆเรายังไม่มีแบบ อ่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราลองดูลองดูเมื่อ อี พี ที่แล้วคุณน้ำแดงพิมพ์ว่าอยากเห็นผมแบบว่าติดอันดับเลยใช่ไหมติดอันดับแบบสายเปย์เลยใช่ไหมเออเดี๋ยวลองดูว่าจะรอดหรือจะร่วงเอาล่ะภารกิจเสร็จแล้วก็ส่งภารกิจกันเลยนะครับอันนี้เดี๋ยวเราจะทำภารกิจหายานพาหนะเนาะเผื่อทุกคนอาจจะงงเอ้ยพี่พี่มาฟาร์มด่านหนึ่งทำไมฟะนี่เนี่ยมันจะ drop มันจะ drop ของของเอาไว้ทำตัว shiny ในแต่ละด่านที่เวลาที่เราตีบอส นั้นๆในแต่ละด่านงงไหมอ่ะงง อันเนี้ยเมื่อกี้ไม่ drop เออแต่ว่าบางทีก็ drop เฮ้ยผมพูดให้งงทำไมเนี่ยอาจจะเบลอๆนิดนึงนะคะพอดีว่าวันนี้ไปโรงพยาบาลมาโอเคสิบตัวเรียบร้อยลาวาห้าตัวครบแล้วไอ้ตายสิทำไมมันง่ายอย่างงี้วะเนี่ยอะไรนี่ชักรีห้าตัวตายซะเถอะแบบ โอ้ยหวานเจี๊ยบครับผมส่งภารกิจครับผมคุณเรียบร้อยอุ้ยได้ Pirate Ship มาลองใส่ดูหน่อยนะเย้เก้ น่ารักอ่ะ อ๋อแล้วก็ตอนนี้มีตัว Exclusive Egg มาใหม่ด้วยนะครับโอ้โห สามพันโล อืมเหมือนเราจะมีตัว Exclusive ด้วยนะทุกคนไม่แน่ใจว่าไปได้มาตอนไหนโอ้โอเค เยี่ยมไปเลยอ่ะ ส่วนตู้ chamber ตรงนี้ผมก็ไม่ได้ใส่ตัวละครอะไรลงไปเลยนะครับเดี๋ยวต่อไปผมจะปั้นตัวละครนี่นะออไม้ใช้นี่เนี่ยนะครับไม่มีดาวไม่เป็นไรส่วน achievement ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้ปลดล็อกเยอะมากๆเลยนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการไปลงดันนะครับลงดันน้อยเดี๋ยวไว้ดันมาก็จะไปลงกันตีบอสนี่แล้วเราก็จะใช้ระบบ auto feed นะทุกคนแป๊บนึงนะอ่า feed ตัวละครตรงนี้นะรูปตัวรูปคนเสร็จแล้วเราก็เปิดได้เลยว่าถ้าเกิดเราสุ่มได้ตัวไหนแล้วเราไม่ต้องการเนี่ยให้มัน feed ไปเลยแบบกินอัตโนมัตินะซึ่งผมก็จะเลือกเป็นตัวนี้ก็จะเป็นการอัพ อี เอ็กซ์ พี level ให้กับตัวละครเราก็จะทำการเปิดสุ่มทิ้งไว้เลยแล้วก็ตีตัวไว้นะครับเนี่ยแล้วมันจะมีแบบพวกโปรแกรมที่เอาไว้ loop ตู้อะไรเงี้ยก็คือถ้าเกิดว่าเราแบบว่าเออไม่ได้เรานอนเราก็ loop ทิ้งไว้อะไรอย่างงี้ก็ได้ค่ะตื่นเช้ามาอาจจะได้เจอเซอร์ไพรส์ ตอนนี้เหตุการณ์ค่อนข้างที่จะชุลมุนมากๆเลยนะคะดันแดงก็มานะคอร์รัปชันก็เกิดไม่รู้ว่าจะเลือกที่จะไปสุ่มตัวหรือจะไปลงดันดีแต่ว่าเอาเป็นสุ่มตัวก่อนละกันเพราะดันมันมาเรื่อยๆไม่เป็นไรสุ่มตัวก็สุ่มตัวความคืบหน้าก็ยังไม่ได้มีอะไรมากเนาะเพราะว่าเราก็จะแบบว่าสุ่มๆลงดันอะไรแบบนี้เออเดี๋ยวรอดูว่าแบบเอ้เราจะโชคดีได้ตัวลับอีกตัวหนึ่งไหมแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าได้ก็ถือว่าดีนะจะได้เอ่อให้เป็นคนดู เอฟ ซี ได้รู้ว่าเออช่องไอโฟนมันก็มีดวงเหมือนกันนะมันไม่ได้แบบว่าไก่กาเกลือเกือนะหรือว่าพึ่งบุญบารมีพี่ชายแบบว่าเปิดให้ปุ๊บได้ตัวลับอะไรอย่างงี้ไม่ใช่จริงมันคือแบบเป็นดวงเจ้าของไอ้อ้าวอ้าว อ้าวกำลังจะมาซุ่มปุ๊บจะ คอร์รัปชันหมดครับผม อันอันนี้แกล้งป่ะอันนี้แกล้งป่ะถามจริงโอเคผมสุ่มได้น้ำชา boost damage ว่ะบอกเลยว่าเอ้ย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 อืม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 หาเรื่องเสียตังค์หาเรื่องเสียตังค์นะเดี๋ยวไม่ได้จะซื้ออะไรเลยไหนขอดูซิว่ามี game pass อะไรน่าจัดกันบ้างนะครับผมเออกระเป๋าใหญ่ก็ก็ไม่ขนาดนั้นนะเพราะว่าเรามี auto feed อะแบบเป๋าเราก็ไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่อันนี้ก็น่าสนใจนะเออเนี่ยอันเนี้ยสุ่ม passive ใช่ไหมทุกคนสุ่ม passive แบบ lucky มากยิ่งขึ้นไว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 เมื่อกี้เป็นไรอะเมื่อกี้เป็นไรอะเฮ้ยเห็นนะเห็นนะโอเคขออนุญาตมาเยี่ยมชมด่านสุดท้ายล่าสุดนะตอนนี้ที่ตัวเกมมีหน่อยเดียวในอนาคตแบบบางทีคุณผู้ชมอาจจะมาดูแล้วที่ขี่ของเราเนี่ยดีๆก็มีเราก็ไม่ใช้นะ เลือดเป็นไง ห้า บี อ่ะโหเราฟาร์มได้ปะเอ้ยเราชิวเราเราเราถือว่าได้อยู่อุ้ยเยี่ยมชมด่านสักนิดนึงนะทุกคนเจ๊กี้มีความเป็น Japanese Japanese นี่ญี่ปุ่นหรือจีนเนี่ยทุกคนมันจอกแนวจีนๆหน่อยนะดูไปดูมาแต่แบบดูไปดูมาก็เอ๊ะจีนแต่มันก็ออกแนวญี่ปุ่นเอ๊ะไม่รู้แฮะอันนี้ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับเดี๋ยวนะเริ่มคุ้นละเหมือนไอ้ไอ้คุ้นๆว่ามันจะเป็นเรื่องอาจารย์โกโจปะวะดูตัวในตู้อะขอลองสุ่มเฮ้ยผมว่าใช่ผมว่าจะโอเครู้เรื่องโอเคโอเคผมผมผมอาจจะจำชื่อเรื่องไม่ถูกนะทุกคนเปิดทีละ สี่ร้อยหกสิบหก เอ็ม เลยเหรอเอาเรื่องแล้วเนี่ยอ่ะลองสิสักฟองดิปื๊บ อ่ะแล้วตอนนี้ผมก็ใช้กองทัพของผมนะครับในการจัดการกับบอสตัวใหญ่ของด่านนี้อยู่นะซึ่งบอกเลยว่าตัวแบกของเราก็ต้องตัวนี้แน่นอนฮะนี่ตัวลับตัวลับเฮ้ยรีวิว skill ตัวลับซะหน่อยปะขออนุญาตกดใช้ตัวลับตัวเดียวเว้ยทุกคนแล้วก็เดี๋ยวลองกดอ่า barrier effect มาปึ๊บขอเปิดเสียงเกมด้วยมาผมต้องได้ยินด้วยจังหวะเนี้ยผมต้องได้ยินด้วย ไม่ใช่หรอกเอ๊ะอืมขออีกทีขออีกที นี่คือตัวหนึ่งในห้าแสนนะหนึ่งในห้าแสนคือเราต้องดูกันที่ damage ไงเออเราต้องดูกันที่แบบศักยภาพ ดี พี เอส เราจะมาดูกันที่แบบเอ้ย skill ความสวยความงามอย่างเดียวมันใช้ไม่ได้มันต้องดูที่ damage ไงโอ้ยเฟซเฟซก็ได้จังเลยเนี่ยผมอยากจะบอกทุกคนว่าถ้าเกิดว่าไม่ใช่ติดที่พี่ชายเอาไปฟาร์มให้แล้ว เอ เอฟ เค นะถ้าเป็นผมเองแบบว่าอยู่ ไอ ดี อยู่กับผมอะฟาร์มเองร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยผมน่าจะเป็นคนหนึ่งที่เล่นแบบ loop ตู้น้อยมากเพราะว่าเพราะว่าอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันอะคือไม่ได้กลัวเปลืองค่าไฟด้วยนะแต่ทำไมถึงไม่ loop ตู้ทั้งที่แบบตื่นมาบางทีอาจจะได้ตัวดีๆแล้วก็ตัวคุ้มๆไปเล่นหรือว่า level up อะไรเงี้ย damage ก็เก่งขึ้นนะคะเพราะเกมนี้มันเป็นแบบในแนวแบบนั้นไงแต่เราก็จะเล่นแบบฉีกๆหน่อยนะฮะถือว่าเอ่อให้พี่ชายฟาร์มเพราะว่าเออทำให้คนดูเห็นไงว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราให้เวลากับมันน่ะมันก็จะได้ความเก่งออกมาประมาณนี้ประมาณนี้นะครับและทางนั้นขึ้นอยู่กับดวงขึ้นอยู่กับการเติมของคุณด้วยนะครับซึ่งของผมนี้คือเรียกว่าเหมาละเอ้ยแต่ตอนนี้ผมผมติดผมติดอ้าว <laughs> ผมออกไม่ได้ออก โอเคช่างมันแล้วกันกด warp ใหม่ก็ได้จบแต่มันคงไม่มีไอ้บ้าที่ไหนแบบว่ามารอบอสเกิดแล้วก็ตีเองหรอกเนาะเออผมว่ามัน loop ตู้คือมันสะดวกที่สุดแล้วอะเปิดไมค์ทำไมใครฟัง เราต้องเอาหิน shiny ไงประเด็นน่ะเราต้องฟาร์มหิน shiny ซึ่งมันไม่ได้ drop ง่ายเลยนะมัน drop ยากนะเว้ยเออเอาสิเอาให้มันรู้เรื่องไปเลยไปเป็นพรีเช็คฟีดโอเคเป็นตัวนี้จัดไปครับผมแล้วก็ตีบอสไปสุ่มตู้ไปแต่ว่าจะไม่เปิดแบบ auto click มาคงมาโคนะฟาร์มเอง <laughs> ในหน้า teleport ขึ้นว่ามี merchant เข้ามาเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเป็นยังไงโอ้โหเกมจะอัปเดตอีกแล้วเหรอเนี่ยอัปเดตบ่อยจังนี่เลยพ่อค้าพเนจรสวัสดีครับอู้เห็นว่ามีของดีมาขายด้วยนะครับ Auto Attack Enemy เออตรงนี้มันอ่านว่า Auto Attack Enemy นะนายฟ้อนผมว่าอันเนี้ยคือเลิศเลยนะครับผมจะซื้อซื้อ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux โอ้ไม่นะผมห้ามใจตัวเองไม่อยู่จังหวะนี้มันก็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 ไปแล้วตังผมอะไปแล้วเอาล่ะ Auto Attack Enemy มันคือยังไงมันเป็นยังไงโอ้มีขึ้น auto มาตรงนี้ขอลองกดหน่อย ระยะเหรอ เอาเป็น ห้าสิบ ในรัศมีหูกว้างโคตร แล้วยังไงอะตรงนี้เพื่อนๆก็จะสังเกตว่าจะมี speed เปอร์เซ็นต์นะครับ เราต้องใช้ทองในการมาอัพให้ได้ speed attack ความไวในการโจมตีเร็วขึ้นนะ อันนี้มันผมก็งงๆอยู่ว่าตอนแรกทำไมมันโจมตีแบบว่าตัวเดียวแล้วก็ไม่โจมตีต่อเพราะว่ายังไม่ได้อัปเกรดนั่นเอง auto attack สิ ช่วงกำลังเรียนรู้ attack สิ attack ยังไงวะผมไม่เข้าใจการทำงานของมัน อ๋ออ่ะผมอัพ อัพ อัพ เออ ได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะดูดิ อ่ะทดสอบ start อุ๊ย ถือว่าไวขึ้นนะ ดูใช้แบบนี้ดีกว่า เดี๋ยวไปทดสอบกันเลย อุ๊ย รู้สึกว่าจะเจออะไรที่คุ้มแล้วล่ะครับ โอ้ยเสียงเกมดังอีกแล้ว มีคนมาฟังกับผม เขาเก่งกว่าเราไหมผมว่าเขาเก่งกว่าผมเยอะเลยอะ ไม่ ดูสิ ดูสิ มัน มันตีผมเองอะตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น เพิ่งจะมาเหอะ มาได้สักพักแล้วอะแต่ฉันเพิ่งมีอะแล้วจะทำไมอะฉันว่าต่อจากนี้ชีวิตฉันคงจะสบายขึ้นเยอะเลยแหละเอาเอาเอาเป็นไรอีกเนี่ยต้องบอกว่าผมโชคดีมากๆที่ได้ตัวลับมาก่อนที่จะการันตีออกซะอีกนะคะ ก่อนออกการันตีเยอะมากๆอะครับ แล้วก็ได้แบบเป็นดาวหนึ่งด้วยนะ แค่ตัวลับก็หายากอยู่แล้ว และได้แบบดาวหนึ่งคือมันคือ ศูนย์จุดศูนย์ กี่เปอร์เซ็นต์ก็ไม่รู้ ก็ต้องบอกเลยว่า อี พี นี้พี่มีบุญว่ะน้องๆ อ้าวอ้าวอ้าวจบแล้ว ถ้าอยากรับชมต่อกดไลค์กันเยอะๆ จะได้มีกำลังใจตัดคลิปตอนต่อไป